สวัสดีค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กันที่โครงการ KnightsBridge Space Rama9 ค่ะ ได้ยินข่าวมาว่าเขากำลังจะมีการเปิดตัวห้องซีรีส์ใหม่ ชื่อว่าห้อง Super Function นะคะ ห้อง Super Function ยังไง functional แบบไหนและเป็นยังไง มุกก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ไปกัน
เชิญครับ
โห นี่คือห้อง Super Function ที่คุณมินเชิญให้มุกมาดูในวันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ นี่คือห้อง Super Function New Series รูปแบบใหม่จากทาง KnightsBridge Space Rama9 ครับคุณมุก
โห สวยกว่าในรูปที่คุณมินส่งมาให้มุกดูอีกนะเนี่ย
ใช่ครับ นอกจากความสวยงามของห้องนี้แล้วนะครับ ที่เป็นสไตล์มินิมอลเขาก็ยังมีการซ่อนฟังก์ชันเอาไว้ด้านในเยอะมากเลยครับคุณมุก
ฟังก์ชันเยอะแค่ไหนพามุกไปดูเลยได้ไหมคะมุกตื่นเต้นมากเลย
ได้เลยครับผม โซนแรกนะครับเป็นโซนห้องครัวเลย เราเปิดประตูเข้ามาเราเจอกับห้องครัว
ค่ะ
ห้องครัวตรงโซนด้านนี้เรามีแผนที่ครัวนะครับ พร้อม hob hood sink ยี่ห้อ Hafele ครับมาให้ครบเซตเลย
ก็คือบิวมาให้แบบนี้เลย
ถูกต้องเลย
อ๋อ
ส่วนบริเวณตรงข้ามกันนะครับ เราจะมีช่องที่เก็บตู้เย็นนะครับ
ค่ะ
ที่ทำเป็นเรียบนะครับ เพราะว่าจะตามสไตล์เลยครับ เรียบมินิมอลครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะมีตู้ต่างๆนะครับสำหรับเก็บของเพิ่มเติมได้เยอะเลยครับคุณมุกรวมถึงบริเวณโซนด้านนี้ด้วย
อืม ค่ะ โอ้
ไม่ว่าจะเป็นเก็บรองเท้าหรือว่าเก็บของชิ้นใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมีตู้ทั้งไซส์ที่เป็นไซส์ใหญ่พิเศษ แล้วก็ตู้บริเวณไซส์กลางนะครับ
อ๋อ
ประตูตู้ทุกบานเขาก็จะเป็นระบบ soft close ด้วย
เดี๋ยวนะคุณมินแบบเนี้ยคือบิวมาให้แบบนี้ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วครับผม
โห เก็บของได้
built-in มาให้ครบเลย
ครบเลยนะเนี่ย
นอกจากบริเวณการออกแบบดีไซน์ตู้ที่เรียบแล้วนะครับคุณมุกเขายังมีการซ่อนฟังก์ชันที่เด็ดๆเอาไว้อยู่
ค่ะ มุมแรกก็มีฟังก์ชันเลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับผม
อืมมันคืออะไรเหรอคะ
สิ่งที่ขาดไปคุณมุกรู้ไหมครับว่าเป็นจุดไหน
ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะคุณมิน
จุดนี้เลยครับ ตรงนี้เขาจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ครับ
ค่ะ
ที่สามารถกางออกมาเป็น island หรือว่าทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ด้วยครับผม
โห เดี๋ยวนะ นี่คือแบบแค่มุมครัวเราก็มีซ่อนโต๊ะแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ ถูกต้องครับ ตัวนี้ก็เก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆ ไว้สำหรับทำครัวไว้ได้ด้วยครับ
โห
เพราะว่าเขาจะมีการซ่อน lighting เพื่อเพิ่มความสว่างในการทำครัวหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกครับผม
งั้นแสดงว่ามุกทำอาหารมุมนี้เสร็จปุ๊บก็รับประทานอาหารโซนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับผมหรือว่าอาจจะใช้ที่ตรงบริเวณหน้านี้เป็นที่วางวัตถุดิบต่างๆ แล้วเราก็ทำครัวโซนด้านนี้ก็ได้ครับ
อ๋อโหมันสุดยอดมากเลยอะคุณมิน
หรือว่าต้องเผื่อรับประทานอาหารตรงนี้เราก็ซ่อนเก้าอี้ไว้ตรงโซนด้านนี้ได้ครับ เพื่อเพิ่ม space ภายในห้อง
เฮ้ย คือแบบ มุมอะสามารถจัดระเบียบห้องได้แบบอย่างเต็มที่มากเลยเนาะ
ถูกต้องครับ นอกจากเพิ่ม space ในความกว้างของพื้นที่ครัวแล้วครับ ก็ยังเพิ่มความสวยงามให้ห้องครัวอีกด้วย
ค่ะ อ๋อมุกขอลองยกได้ไหม
ได้เลยครับผม
ทุกคน เฮ้ยคือแบบอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องกลัวนะว่าจะยกไม่ได้อะมุกก็ยังยกได้อย่างแบบสบายมากเลยเนาะ โห ดีมาก
ถ้าเวลาเราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็สามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้ามาไว้ที่เดิมได้ เพื่อเพิ่ม space ช่วงบริเวณด้านนี้ครับคุณมุก เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันดีกว่าครับคุณมุกเพราะว่าที่เนี่ยมีฟังก์ชันที่ซ่อนไว้หลากหลาย
ได้
แต่เดี๋ยวก่อนครับคุณมุกโซนด้านนี้เราก็จะมีซ่อนไว้ด้วยครับ
ทำไมเหรอคะ
เดี๋ยวคุณมุกลองสังเกตดูว่าเป็นโซนไหน
มีอะไร ได้ก็เป็นตู้หรือเปล่าคะเนี่ยเห็นคุณมินบอกว่าตู้เรามีไว้เก็บของไว้เต็มเลย
ใช่แล้วครับ เรามีฟังก์ชันตู้ที่เยอะแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ
อืม
เรายังมีโต๊ะที่เราซ่อนไว้อยู่เหมือนเดิมครับเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ครับ
โต๊ะอะไร
ที่สามารถ
เฮ้ย
ทำเป็นที่รับประทานอาหารก็ได้ครับคุณมุก หรือว่าทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ก็ได้ครับผม
จริงเหรอ
เผื่อแบบมีเพื่อนๆมาอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้เป็นที่จัดเตรียมตรงนี้ได้ด้วย เห็นไหมครับคุณมุกตอนที่เราไม่ใช้งานเราก็เก็บอย่างนี้ได้เลยครับ
อืม
หรือถ้าคุณมุกอะครับมีกระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์ต่างๆ เราก็มีตู้อีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเลื่อนได้ด้วยเหรอ
ถูกต้องครับผม
โหสุดยอดอ่ะทำไมมันทำฟังก์ชันได้หลากหลายขนาดเนี้ยคะคุณมิน
หลากหลายมากเลยครับ
แล้วมีอะไรเพิ่มอีกเหรอคะ
มีช่องสำหรับวางของครับ ตกแต่งสวยงาม
โหค่ะ
และนอกจากนี้นะครับเรายังมี ตู้เก็บของใต้บันไดครับผม
อ๋อเก็บกับมุกจะเก็บกระเป๋าเดินทางหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นอะไรตรงนี้ได้จัดระเบียบได้โอ้โหเต็มที่มากๆเลย
กระเป๋าเดินทาง ได้ครับผม ถูกต้อง ใช่แล้วครับผม
ค่ะ
และโซนถัดมานะครับก็จะเป็นโซน
ค่ะคุณมิน
living room นะครับคุณมุก
ค่ะ
living room ที่นี่ก็ตกแต่งสไตล์มินิมอลครับ
ค่ะ
ก็จะสังเกตได้ว่าเขามีโทนอุ่นๆ สไตล์ homey homey ครับ และก็เพดานสูง
อืม
4.2 เมตรด้วยครับที่นี่
เพดานที่นี่สูง 4.2 เหมือนเราอยู่บ้านเลยเนาะใจกลางเมือง
ใช่ครับ ครับรู้สึกอะไรขาดหายไปไหมครับคุณมุก
ทำไมเหรอคะ
รู้สึกตรงกลางมีอะไรหายไปไหมครับ
ทำไมคุณมินไม่เอาโต๊ะมาให้มุกตั้งอะคะ
ตรงนี้เดี๋ยวมินเสกขึ้นมาให้ครับ อย่างโต๊ะกลางนะครับ ก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผม พร้อมกับเขาจะสามารถปรับความสูงความเตี้ยของโต๊ะได้ครับคุณมุก
มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ห้อง Super Function แล้วถือว่าครบมากๆ
โอ้ยคุณมินมีอะไรด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ครับขนาดใหญ่ เผื่อคุณมุกเองต้องการดูหนัง
อ๋อ
ฟังเพลง
โอ้ยงี้มันก็เหมือนทำเป็นแบบโรงหนังอยู่บ้านเราอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่เลยครับ
โอ้ยมันดีมากเลยอ่ะคุณมินนี่ทางโครงการให้มาด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับผม เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันดีกว่าครับคุณมุก ก็จะเป็นโซน working area สำหรับห้อง Super Function ครับ
อ้าวเมื่อกี้ก็มีโต๊ะให้แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ แต่เรามีอีกพื้นที่หนึ่งถูกต้องครับ
มีอีกเหรอคะ เฮ้ย ไปเลยคุณมินมุกอยากเห็นแล้ว
ได้เลยครับผม โซนด้านนี้นะครับคุณมุกเป็น
ค่ะ
working area ครับผม working area ตรงโซนนี้นะครับไม่เพียงแต่มีความสวยงามอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีฟังก์ชันซ่อนไว้เหมือนเดิมครับด้านหลังคุณมุกก็เป็นที่แบบโชว์ของหรือของแบบสะสมต่างๆได้
มี อ่า โอเค หรือเวลามุกนั่งทำงานเอาหนังสือมาวางอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่วางหนังสือก็ได้ครับแต่ผนังตรงนี้ครับเราจะมีซ่อนไว้บอร์ดเอาไว้อยู่ตรงนี้ก็สามารถเขียนได้ครับคุณมุก
อืม จริงเหรอเดี๋ยวนะมันอย่างนี้ได้โอ้โห
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังมีฟังก์ชันซ่อนไว้อยู่
อ๋องั้นแสดงว่าบางทีมุกอยากแบบมานั่งทำงานหรือว่าอยากแบบจดงานอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ก็ทำได้เลย
ได้เหมือนเดิมครับผม
โอ้มุมเก่าตรงนี้มันคืออะไรนะคะคุณมิน
ตรงนี้จะเป็นโซน ที่เป็นทีวี cabinet ครับเป็นชั้นวางทีวี
อ๋อ แล้วเรามาเพิ่มที่นั่งทำงานตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกอีกทั้งยัง
ใช่ ถูกต้อง
take view สวยๆด้านซ้ายมือตรงนี้ได้อีกด้วยเนาะ
ถูกต้องครับได้วิวจากโซนด้านนอกด้วย
โหสุดยอดเลยอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนที่สำคัญสำคัญอีกโซนหนึ่งครับคุณมกอยู่โซน
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ยังไม่หมดครับ เป็นโซนชั้น2
โอเคได้
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โซนชั้น 2 ก็จะเป็นห้องนอนนะครับคุณมุก
ค่ะ
ชั้น 2 อันนี้เรามีชุด walk-in closet ในตัวให้ด้วยครับที่นี่
โอ
ครับ มาให้ครบ้เซตเลยพร้อมฐานเตียง 5 ฟุตครับ เป็น queen size หรือว่าคุณมุกอยากจะเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
king size ก็ได้ครับผม
อ๋อสามารถมีพื้นที่ได้เลยนะเดี๋ยวมุกขอดู
ใช่ ถูกต้อง
walk in closet ก่อนได้ไหม
walk-in closet ก็จุเสื้อผ้าได้เยอะมาก
โห มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าชั้นวางของ
ถูกต้อง
ทางโครงการทำแบบนี้ให้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อื มเก็บของได้แบบเต็มที่เลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับคุณมุกตรงโซนด้านนี้
ค่ะ ค่ะก็มีโต๊ะทำงานให้อีก
เป็นโต๊ะ ใช่ครับผม
อ๋อโอเคก็โต๊ะทำงานใช่ไหมคุณมิน
แต่เป็นโต๊ะไม่ธรรมดาครับ
ทำไมอะคะมันมีอะไรเพิ่มอีก
ใช่เรามีฟังก์ชันที่เป็นพวกลิ้นชักวางของอย่างเงี้ยครับ เก็บของ
ค่ะ อ๋อโอเคสามารถเก็บของได้อย่างจุใจเลยสำหรับบางท่านที่อยู่คอนโดเนาะ
เพิ่มเติมได้ครับผม ใช่ ก็ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้
ทำ
คุณมุกสังเกตได้ไหมครับว่า
มี
มีอะไรแปลก
เดี๋ยวนะเมื่อกี้โมก็ตกใจกับโต๊ะไฮดรอลิกไปแล้วยังมีอะไรเพิ่มอีกเหรอคะ
ๆครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะที่สามารถพับขึ้นมาเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้
โหมันเหมาะกับผู้หญิงที่แบบ
ใช่ครับ
ต้องการแต่งหน้าแล้วแบบเครื่องสำอางเก็บอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
โอ้โหมันเหมาะมากๆเลยอะ
ถ้าสมมุติไม่ได้ใช้งานเราก็พับเก็บลงมาได้ครับ
ค่ะ โหคุณมินอันนี้ทางโครงการทำให้ด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
หืมแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเนี่ยโอ้โหลากกระเป๋าเขามาอยู่ได้เลยเนาะ
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ใช่ และโซนถัดมานะครับ จะเป็นโซนบริเวณพื้นที่อเนกประสงค์
ค่ะ เดี๋ยวนะอันนี้ก็คือได้มาเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับมุมส่วนตัวตรงมุมบริเวณด้านนี้
มันสบายมากเลยคุณมินมันเหมือนแบบเราได้แบบเออทำงานแล้วมันต้องมาพักผ่อนอะเนาะมันก็พักผ่อนในมุมห้องของเรา
ใช่ ถูกต้อง
ยังก็ take view ห้องของเราที่เป็นสไตล์แบบนี้ด้วยมันดีมากเลย
ใช่ นอกจากวิวของห้องแล้วก็เราได้เห็นวิวโซนด้านนอกด้วย ตรงนี้เราก็ยังมีฟังก์ชันที่เป็นที่วางชั้นวางหนังสือหรือว่าเป็นวางของสะสมก็ได้ครับคุณมุก
ใช่ค่ะ อืม
ตรงนี้เราก็มีช่องสำหรับเก็บของได้อีก
ค่ะ เก็บของได้เยอะมากเลย
ที่นี่มีช่องสำหรับเก็บของเยอะเลยใช่ไหมครับคุณมุก
ค่ะใช่ค่ะเก็บของอุ้ยตรงนี้ก็มีด้วยอ่ะ
ถูกต้องครับเราจะมีตู้ที่ซ่อนเอาไว้ค่อนข้างเยอะมากๆครับผม
โอ้โห อื มดูสิห้องนี้มัน คุ้มมากเลยนะคุณมิน
ใช่ถูกต้องครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณมุกสำหรับห้อง Super Function New Series ของทางโครงการ KnightsBridge Space พระราม9
เอาจริงๆว่าคุณมินมุกยังเซอร์ไพรส์อยู่เลยอ่ะมุกไม่คิดเลยว่าห้อง Super Function อ่ะจะทำออกมาได้ ลงตัวทุกมุมทุกโซนขนาดนี้
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่ายิ่งเป็นห้องรูปแบบ Duo Space ลักษณะแนวตั้งอะครับคุณมุก เวลาจะ built in อะไรเพิ่มเติมอะครับ ถือว่าได้อย่างจัดเต็ม อย่างห้อง Super Function ก็ถือว่ามีฟังก์ชันที่ครบครัน แล้วก็ใช้ทุกตารางเมตรได้อย่างลงตัว แล้วก็อย่างเป็นประโยชน์มากๆเลยครับห้องนี้
อืมใช่ๆมีมุมหนึ่งที่มุกว้าวมากก็คือมุม working area ที่ด้านล่างเราเป็นห้อง
อืม
ห้องทำงานเนาะเรายังสามารถเพิ่มพื้นที่ชั้น2 ได้อีกเหมือนเรามีพื้นที่ชั้น2เพิ่มขึ้นมาอีกมุมหนึ่งเลยอ่ะมุกชอบมุมนี้มาก
ใช่ครับ ชั้น 2ได้อีกถูกต้อง ใช่ครับเพราะว่าเดิมทีโซนนั้นนะครับก็จะเป็นโซนสำหรับที่วางทีวี
ค่ะ
แล้วก็เพดานสูง
ค่ะ
4.2 เมตร ดังนั้นนะครับเราก็เลยมีการเพิ่ม space ด้านบนเพิ่มขึ้นมาอีก เพื่อเป็นมุมส่วนตัวสำหรับนั่งอ่านหนังสือ หรือว่านั่งฟังเพลงชิลๆครับคุณมุก
ชอบมากเลยห้องนี้คือบางมุมบางจุดอะที่เราไม่คิดว่าเฮ้ยเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเขาก็ออกแบบมาได้อย่างลงตัว
ใช่ ถูกต้องครับ
คุ้มมากเลยสำหรับห้องนี้และรูปแบบ
ห้อง Super Function ใช่ครับผม
อืมใช่ค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีท่านใดที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโครงการหรือว่าอยากมาดูห้องนี้อะค่ะสามารถ มาชมได้เลยทุกวันไหมคะ
สามารถมาชมได้ทุกวันครับ ทางโครงการเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มตรงครับผม
ค่ะ
โดยการเดินทางของที่เนี่ยครับคุณมุกง่ายมาก เพราะว่าใกล้กับ MRT สถานีพระราม 9
อื
แล้วก็ใกล้
ม
เผื่อบางท่านเองขับรถยนต์อย่างเงี้ยครับคุณมุกใกล้ทางด่วนศรีรัชด้วยครับผมหรือว่าต้องการเข้าติดต่อที่โครงการก่อนเนี่ยครับสามารถทัก
ค่ะ อ๋อเดินทางสะดวกเลย
inbox มาทางเพจ Facebook ของทางโครงการก็ได้ ชื่อเพจชื่อว่า KnightsBridge Space Rama9
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น LINE Official ของโครงการก็ได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อ โอเค
หรือนอกจากนั้นต้องการสายตรงมาหาทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถโทรเข้ามาทางเบอร์
ค่ะ
call center 020 300,000 ได้เลยครับผม
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวมุกจะได้ไป ชวนเพื่อนๆมาดูโครงการนี้ดีกว่า
ได้เลยครับผมยินดีมากๆ ยังไงก็ขอบคุณคุณมุกมากๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาชมห้อง Super Function รูปแบบใหม่ของทางโครงการ KnightsBridge Space พระราม9
ขอบคุณคุณมินเช่นกันนะคะที่พามาดูอะไรที่ลงตัวขนาดนี้
ครับ ครับ
ได้ค่ะ